คุณพระ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เกิดเรื่องอะไรวะไอ้เมิร์ฟเสียงดังโวยวายไปหมดเลย
อีเนิ่ นคลอดลูกบนเรือนและตอนนี้ มันตายแล้วครับ
ไม่จริงอะนั่นนั่น นั่น นั่น
คุณพี่
นั่น
มานะครับคุณหญิงบานแย้มครับ
อะไรกันเนี่ย
อีเนิ่นมันคลอดลูกบนเรือน แล้วมันก็ตกเลือดตายอะคุณนาย
ว้ายตายแล้วมันตายบนบ้านกูทำไงดีทำไงดีเอาเมียมึงไปเผาเลยไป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 วัดเลยไปเผาเลย
เดี๋ยวก่อนคุณหญิง ใจเย็นๆก่อน อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นบ่าวรับใช้ในเรือนของเรา ก็จัดพิธีสวดศพให้มันสัก3 วัน 5 วันก็ได้
โอ้ยคุณพี่เศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้เงินทองก็หายากจะไปจัดให้มันทำไมตั้ง3 วัน 5 วันโอ้ยน่ารำคาญ
ถ้าอย่างนั้น
เผาเลย
คืนเดียวก็ได้มีลิเกให้มาสักคืนนึง
โอ้ยไม่เอาหรอกจะหาคณะอะไร
ลิเก ก็หาคณะที่พระเอกหล่อๆนิสัยดีๆอะไรอะ
นฤพล
นฤพลพรทวีอะ
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่อยากได้หรอกโจ๊กแม่งเล่นไม่ดี
ทำไมอะ
เฮ้ยอีสัตว์
เป็นไรอะ
เป็นหวัดวันน้ำมูกไหล
เป็นอะไรเนี่ย
จาม
ไม่เอาเหรอ
ไม่ดูเสียงอะไรมันแว่วอยู่ที่หู
แล้วผู้หญิงจะเอายังไงล่ะอย่างน้อยมันก็เป็นบ่าวรับใช้ของเรานะ
เอางี้ ไอ้ม็อบ
ครับคุณนาย
มึงเอามันไปสวดวันเดียวเผาเลยแค่นั้นแหละ
ได้ครับ
เมิร์ฟบอล
ครับคุณท่าน
ฉันฝากด้วยนะ ทำพิธีสวดศพให้เนิ่นมันด้วย
แล้วเด็ก
ไปเถอะคุณหญิง